วันนี้นะคะบีก็จะมาพูดถึงนะคะคอร์สเรียนออนไลน์นะคะที่บีได้เข้าไปเรียนรู้นะคะแล้วก็ได้เข้าไปสัมผัสค่ะค่ะเมื่อก่อนบีก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะที่ไม่มีความรู้นะคะเกี่ยวกับงานออนไลน์เลยนะคะ ขนาดการสร้างเพจก็ยังทำไม่เป็นนะคะ การยิงแอดก็ทำไม่เป็นค่ะเขาบอกว่ายิงแอดยิงแอดมันคืออะไรไม่รู้เรื่องเลยนะคะ อ พอวันหนึ่งนะคะบีก็ได้ไปเจอกับคอร์สเรียนออนไลน์ของโค้ชพิมพ์นะคะโค้ชพิมพ์ก็ได้มาแนะนำนะคะให้บีได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะพอบีได้เข้าไปเรียนรู้แล้วนะคะเขาสอนดีมากๆเลยค่ะโค้ชพิมพ์นะคะก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยเป็นครูคอยเป็นโค้ชนะคะ อคอยให้คำแนะนำบีทุกอย่างเลยนะคะโค้ชพิมพ์ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยค่ะก็มีความประทับใจมากๆเลยนะคะ การเรียนรู้นะคะ เขาสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะทุกคน คนไหนที่มีมีความรู้นะคะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะโดยเฉพาะนะคะ โค้ชพิมพ์นะคะโค้ชโค้ชพิมพ์คอยดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดีเวลาเราไม่รู้อะไรนะคะก็ไปถามโค้ชพิมพ์ได้ค่ะและเวลาเรามีปัญหานะคะเราแก้ไขไม่ได้นะคะโค้ชพิมพ์ก็คอยแก้ไขให้ค่ะมีวันหนึ่งนะคะ บัญชีโฆษณาของบีนะคะถูกปิดไปนะคะ โค้ชพิมพ์ก็ได้แนะนำเนาะให้ แก้ไขแบบนั้นแบบนี้นะคะแต่เราก็มือใหม่ทำไม่เป็นนะคะแก้ไขไม่ได้นะคะโค้ชพิมพ์ก็คอยมาแก้ไขและทำให้เราจนได้นะคะค่ะโค้ชพิมพ์นี่เก่งมากๆจริงๆเลยนะคะยอมรับจริงๆค่ะถามเรื่องอะไรรู้หมดทุกอย่างค่ะทุกคนเฉพาะนะคะเรื่องการยิงแอดค่ะทุกคนทุกวันนี้นะคะโค้ชพิมพ์เก่งมากๆเลยค่ะทุกวันนี้ที่บีมีรายได้นะคะ สามารถยิงแอดโฆษณาได้นะคะสร้างรายได้จากการขายออนไลน์ก็เพราะว่าเทคนิควิธีการต่างๆของโค้ชพิมพ์นะคะที่มาแนะนำบีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะโค้ชพิมพ์มากๆเลยนะคะที่คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะรักโค้ชพิมพ์นะคะ